เตรียมเสียงกรี๊ดให้พร้อม เหล่าแฟนคลับ เพียงนาวา ห้ามพลาด เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่กับงานเปิดตี้ไฟนอลอีพีของซีรีส์สุดฮิต Lover Merman ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งความรักของเหล่านายเงือกอย่างเต็มอิ่ม เปิดปฏิทินรอเลย พบกันในวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน ณ มิสเตอร์ ฟ็อกไลฟ์เฮาส์ ทาวน์อินทาวน์ มาร่วมล่องเรือไปกับเหล่าเงือกหนุ่มสุดฮอตนำทีมโดยฮาซันเฟโรส ปูนอัครภัทร์ ฟิล์มจิรายุ ทูเจชลัชและดิวจิรเมธที่จะมามอบความสุขให้คุณแบบจัดเต็ม ภายในงานคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ ชมไฟนอลอีพีก่อนใคร แบบ uncut จัดเต็มทุกฉากทุกตอน โชว์สุดพิเศษ จากเหล่านักแสดงนำทั้ง 5 หนุ่มที่จะมาสร้างความประทับใจ มินิปาร์ตี้สุด exclusive ใกล้ชิดกับนักแสดงที่คุณรัก อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าจะได้ฟินขนาดไหน รีบพุ่งตัวไปซื้อบัตรได้เลยที่ Ticketmelon และอย่าลืมติดตามรายละเอียดความพิเศษอื่นๆ ได้ที่เพจ Go2 Infinity ทุกช่องทาง แต่เดี๋ยวก่อน นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าสนใจ มีใครคิดเห็นอย่างไรกับฉากจบของซีรีส์เรื่องนี้บ้าง คุณคิดว่าความรักของเหล่านายเงือกจะลงเอยอย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย ข้อกำหนดในการแสดงความคิดเห็น โปรดใช้คำพูดสุภาพและเหมาะสมหลีกเลี่ยงคำหยาบคายหรือข้อความที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง หากพบข้อความที่ไม่เหมาะสมสามารถแจ้งได้ที่อีเมล online@naewna.com ทางทีมงานขอสงวนสิทธิ์ในการลบความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ทีมงานไม่มีส่วนรับผิดชอบต่อความคิดเห็นที่ขัดต่อข้อกำหนดข้างต้น แล้วคุณล่ะ ตื่นเต้นกับงานนี้แค่ไหน เตรียมตัวไปฟินกันเลย